88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก ABU รุ่น Kingfisher นะครับ Kingfisher 2000 เบอร์ 2000 อันนี้ก็จะเป็นงานเก่า US นะครับ USA Made in USA นะครับ เขาก็จะต่อโค้ดไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย Made in USA body พวกนี้คิดว่าน่าจะเป็นกาไฟหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า body พวกนี้เป็นพลาสติกนะ มี spool เป็นโลหะนะครับผมนะ กดเปิดหน้ารอกตรงนี้นะครับ กดดังแก๊กแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นยางๆห่อหุ้มไว้นะครับ กดแล้วนี่นะครับ มันก็จะเด้งคืนที่เห็นไหมฮะแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีระบบ flipping นะครับ flipping ก็คือตีเร็วนะครับ กดแล้วตีได้เลยนะครับ นี่ผลักตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ผลักมันขึ้นมาเนี่ยดันไปที่ตัว F เห็นไหมตัวนี้จะมีรูปตัว F อยู่นะครับ แล้วก็กดตรงเนี้ยนะครับ กด พอเวลามันใส่กับคันมันจะจับง่ายกว่านี้นะครับ กดตีปล่อยนะครับรอกก็จะหมุนนี่คือระบบ flipping นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ flipping มันก็จะเป็นรอกแบบปกตินะครับ กดสับนะครับ กดสับแบบนี้นะครับ เพราะงั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของการตีเร็วนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับหน่วงนะครับ มีปรับหน่วงนะครับ ชุดเกียร์แบบนี้นะครับรอกก็สภาพก็มีริ้วรอยนะครับขูดๆเพราะมันเป็นรอกสีดำนะฮะก็จะมีเห็นริ้วรอยได้ยากนิดนึงเห็นไหมครับ แบบนี้มันก็จะมีมั่งนะครับริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นงานเก่า US นะครับ USA นะโดยรวมแล้วก็ยังสวยนะครับความจุสายก็ประมาณ100 150 เมตรประมาณนี้นะครับนะประมาณ100 เมตร150 เมตร แค่นั้นนะครับ เป็นพวกสาย PE เล็กๆ เบอร์1นะครับ เบอร์1เบอร์2อย่างเงี้ยนะครับ หรือเล็กกว่านั้นนะรุ่นนี้เป็นอะไรเนี่ย Ultra Cat นะครับ3ลูกปืนนะครับ มี3ลูกปืนรอบนี่ผมไม่แน่ใจนะ ลืมเช็คมาก่อนนะครับ ว่ารอบเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยน่าเก็บสะสมนะครับ เป็นรอกของ ABU แล้วที่สำคัญเป็น Made in USA นะครับ Made in USA นะครับ ให้ดูสภาพ แขนทองเห็นไหมครับ เบรกทองนะครับ สตาร์ทองแขนทองนะครับผมพร้อมใช้งานครับผมตัวนี้พร้อมใช้งาน เลือกชมสินค้าหน้าเพจนะครับผมนะกดเข้ามาที่หน้าเพจนะครับแล้วกดตรงคำว่าร้านค้านะครับจะพบสินค้ามากมายนะครับผมจากนั้นให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับแล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับอยู่ข้างล่างนะครับก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดเลยนะครับที่ทางเพจลงไว้นะทั้งหมดจะเป็นของมือสองนะครับ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับถ้าไหนขายแล้วก็จะลบออกไปนะครับถ้า สินค้าเข้าใหม่แล้วก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมมีของมากมายนะต้องลองกดเข้าไปดูนะครับที่หน้าร้านค้านะครับสนใจชิ้นไหนก็เลือกแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับหรืออยากแบบต่อรองราคาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับยินดีบริการครับผม สินค้าเรามีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับตามรูปเลย ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับถ้าเรากดเข้ามาในหมวดวิดีโอก็จะมีคลิปที่ผมทำรีวิวสินค้าเอาไว้ให้นะครับ รีวิวรอกรีวิวคันรีวิวอุปกรณ์แคมป์เดินป่าอะไรพวกนี้ครับก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ